ไม่นั่นนะ อะไรวิ่งขวา
เอามาละ
เอาไปยัง
เอาไป
เรื่องกูกูมีของในตัว
เก็บดิ ไอ้มันเริ่มกู
อาร์ จี บี อาร์ จี บี อาร์ จี บี
สองพัน
เดี๋ยวอะไรอยู่ไหน
อ่าปัดเทือปัดเทือ
ข้างบนปะ
ปัดเทือ ข้างบน
ตก
เสียง นักละ
ไปวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ใส่หัวไป
เพื่อนไม่ไหว
หัวสอง
ตั้งหลัง
ไอ้ชี้ที่กูตายโอ้โหมึงดันกู ชี้ตายแล้วนะ
ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย
โอ้ยใครยิงบ้างวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยสามร้อยกับตายแล้วไม่ใช่
ที่กูเหลืออยู่สองรอบเลยเมื่อกี้ ตายแล้วใครยิงจากไหนวะล็อกจากไหนวะ
ไหวยังเมื่อกี้มึงบังกูเฮียกูโดนเบิ้ลสามตัวห้าร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยเซ็ตอะไรอะเซ็ตพันอะเซ็ตพันมะเนี่ยสีแดงอะ
วายกูไม่ตายกูยังอยู่
ตัวนี้
เอาตกเอาตก มันเหลืออะไร สองร้อย
อะไรอะ ข้างล่างเต็มเลย
เฮ้ยสองร้อยคน
กูแตกไอ้เหี้ย
ห้าร้อยหน้ากู
โอ้ยเยอะเฮ้ยไอ้วันสองร้อยเต็มเลยวัน
ฮะ
สองร้อยเต็มเลยข้างล่างเนี่ยตอนแรกอ่ะ สองร้อยเต็มเลย
เราตามมาเรารวมห้าร้อย
วันสองร้อยเต็มเลยวัน จะอยู่ปะหรอวัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยวันสองร้อยนะ
อย่าอย่าเอาดิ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 
แอด
โอ้ยมันไอ้เหี้ยมันบังอ่ะ เฮ้ยเก็บของกันได้ละ
โอ้ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยได้แค่ตัวละสิ เกือบตายเหี้ย
เดี๋ยวรอกูทำตาย
อยู่ไหนวะ
เดิมนี่
แรกแรกวะ
ขึ้นตึกเลยปะหรอ
สามร้อยขึ้นสองตัว
แอดมินคนไก่เลย
ไอ้วันมึงอยู่ไหนวันวันข้างหลังมึงตึกหลังมึงอ่ะสามร้อยแล้ว
กลางได้ห้าร้อย
ไม่ไหวโดดนะเว้ยเหี้ย
โดนโดนนี่ใช่ไหมนี่
ไม่ได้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 
โอ้โห
อันนี้เลย
ตรงตรงไหนวัน ข้างล่างเหรอเออข้างล่างใช่
มาชิมาโอ้ยห้าร้อยสองตัว
เจ็บ
ไอ้ห้าร้อยสองตัวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
สองตัวเลยเหรอ
สองตัว
จะเข้าไป
เหี้ย
ว่าเล่นตึกหมดแล้วเล่นยาก
ต้องเล่นตึกต้องเล่นตึก
มันรวบอย่างเดียวเลยวะ
เออเหี้ยห้าร้อยสองตัว
วันไหนอ่ะ
แต่เสร็จมันขึ้นมา
เริ่มนี้ได้ปะ
ได้ได้ได้ ไอทีบีอยากแตก
โอ้โหไอบีไม่น่าไหว
เอาพี่แชมป์เหรอ
ไม่น่าไหวครับพี่ โดนอะไรวะ
ปืนอะไร
อะไรถึงนี่นะ
เฮ้ยเอ้า เฮ้ยดึงไหมอะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูคนเดียวดิ โอ้โห
โอ้โหชื่อเราสองตัว อะไรมา
ตาย
เดี๋ยว
อะไรมาอะไรมาสองตัว
เฮ้ย
ดูดิลงข้างล่างลงข้างล่างลงข้างล่าง ไปมาดิมาดิมาดิ
หัวให้มึงเมื่อกี้ที่ได้ร้อยยิงหัวมึง
เก็บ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  รอโรยแม่งตา
เอาแล้วล่ะ เอาแล้วล่ะ
ฉันหัวแตก
เอาได้ไหนวะ
ชั้นล่าง
ชั้นไหนชั้นไหน ตรงนี้เหรอ
แล้ว
เฮ้ย
สองตัวที่สองตัวเดียวมา
ไปแล้วจ้าตามนี้ตา
กูโดนโซ่
มันมีมันมีหัวห้าร้อยปืนตัวตัวสามร้อยแต่ปืนนี่นะ
โอ้โหมันรวบอย่างเดียวเลยชี้
ระวังไก่เก็บเก็บเลยกูไล่ให้มึงเก็บเลย
อะไรวะ
แต่แล้วมึงเก็บเลยกูไล่ให้
มันรวบอย่างเดียวเลยเว้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหโคตรนัวเลยมันจัดเลยว่ะ โคตรมันอ่ะ
เฮ้ยมันจะตายแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนขาด ขาดปืนอ่ะขาดปืนหัว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไอ้เสกไอ้เสกปืนหัว
อยู่ศพแล้ว ปืนสามร้อยใครไม่เก็บวะมันแตก
เออไม่รู้ว่ะ
กูโดนไอ้เหี้ย
อันนึงเพื่อนไปแป๊บนึงขอ
กูโดน
ตายไม่ตายไม่ตาย
ไหนใครจะปืนสามร้อยกูเก็บได้
เออ
มัน มันอยู่ในกองที่ระเบิดอ่ะไอ้เหี้ย
เออใช่เออ
เก็บของเลยเก็บเลย
เออใช่
เก็บอะไรอ่ะมีอะไรต้องเก็บอ่ะ
ร้อยสิบ สู้ๆตะ
กูเกือบตายแล้วกูไปหาปืนให้มึง
ปืนสามร้อยมันมีอยู่นะในกล้องในกล้องนู้นปะ
ไม่มีแล้วมันเก็บไปแล้ว
เจ็บตายเลยไอ้เหี้ย
มือสองร้อยเลยเฮีย สามร้อยมาเต็มเลยสามร้อยมาเต็มเลย
มันจัดเลย
เฮ้ย
ถ้าเราไม่ตายมัน
ตั้งขึ้นมา
สามร้อยอยู่กู
ไอ้
ถ้าตายก็รู้ไง
วิ่งมาห้องห้องกู เฮ้ยลงมันมาเหี้ยอะไร
โดดแล้วหลัง
อะไรวะ
ลงเฮียละ
ตั้งเออ
สามร้อยเจ็บ เอ้ยเอ้ยวันรอวัน วันรอวัน หัวหนึ่ง
หลัง
หัวสอง
หลังมา
ไอ้เหี้ยมันรอรวบอย่างเดียวเลยวะ
โอ้ยโอ้ยสามร้อยไม่ตัดเลย
โอ้โหเยอะ
โอ้ยโอ้ยสามร้อยเยอะจังวะเหี้ยอะไรวะเนี่ย วันวันเหี้ยสามร้อยเต็มเลย
ร้อยเยอะจัดอะสามร้อยอะ กูโดน
ไงตั้ง
เหี้ยโอ้โดนไม่กินอะไรดีกว่าสามร้อยเยอะไปโดนแม็กกินอะไรเลย
กระเด็น กูโดนยิงอะกูร้อยห้าสิบ
กูจะตาย
วันมึงหายไปไหนแล้ววะวัน
แม่มันยิงเบิ้ลจากกู
เนี่ยสามร้อยอยู่กูเนี่ยสองสามตัวเลยเนี่ยสัตว์
ก็ตอบไปเลยวัน
โอ้ยกระเด็นเลยกูตายแน่เลย
ไม่ตาย
ยังยังยังไม่ตาย เอาดิเอ็ก
ชี้มันมามันมามันเอาไม่เอา เฮ้ยกูตายยัดแม่โดนเบิ้ลสาม
ตายหนึ่ง
ตาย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 
ตัวเลย โอ้โหชี้มัน
กูตายหนึ่ง
เอ้า แล้วเขาบอกว่า
โดนเบิ้ลเบิ้ลตลอดเลยไหม เฮียต้องเล่นมุมมากว่ะ
เฮ้ยสามร้อยแล้ว
เอ็กซ์มึงจะโลกของกูทำไมเนี่ยเอ็กซ์
โดนร้อยห้าสิบไป
ไม่ผิดไม่ไหววะห้าร้อย
ตาย ไม่ไหวเฮียห้าร้อยสาม
อุ้ยอุ้ยโอ้ยห้าร้อยเหมือนกันเหรอวันถึงนั้นอ่ะ
ยิงรอบไปยิงรอบไปตั้ง
รออยู่รออยู่
ไอ้เหี้ยกูขยับตัวไม่ได้ขยับตัวแล้วเจ็บทั้งตัวจัดตอน
โหลห้าร้อยตึกเล็กห้าร้อยตึกเล็ก
เอ้ยวันห้าร้อยเต็มเลยถึงนั้นนะวัน
เจ็ดแม่
ไปวิ่งไปกลางเลย
เจ็บแบบนึงขยับตัวไม่ได้เจ็บสัตว์เจ็บทั้งตัวเลย
ไอ้เดินเดินไอ้เหี้ยเดิน
เหี้ยเป็นเพราะกูนอนน้อยป่ะวะ
ไอ้เจ้าหล่อ เฮ้ยวันมึงวันมึงเดินดิ
แต่ในห้าวกันเลยนะมัน
ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเลยมัน โคตรเจ็บทั้งตัวเลยว่ะสัตว์ หายใจไม่ออกไอ้เหี้ยแป๊บนึง อ๋อ
โอ้ โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
โอ้ยห้าร้อยอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ปวดแบบมาแมงจานนึงก็ได้ที่กูไม่ไหวแล้วอ่ะ
จานหนึ่งอะไรอ่ะ
วัวกูต้องนอนแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวเจ็บทั้งเนื้อทั้งตัวเลยหายใจแทบไม่ออก
ตั้งไปตั้งตั้งหลังเลยกลางแล้ว
ห้าร้อยตึมเลยพี่ห้าร้อยตึมเลย
มากี่ตัวกี่ตัว
คือกูว่าเยอะกูว่าเยอะกูว่าเยอะ
มึงเล่นนั้นเลยรอไปเดี๋ยวกูยิงฝั่งนี้ให้
ไม่ใช่จริงเหรอ จริงก็ไป
เอาไงขึ้น
เสร็จ
เอาไปดีวะ
ไปป่ะหรือยังไง
แล้ววิ่งเข้าห้องนี้นะ
ห้องไหนห้องมึงเหรอ
ไหวป่ะถ้าไม่ไหวก็โดดนะ
ไหวเออ
ห้องนู้นนู้นติ๊กกูอะ
ถ้าไหวก็ไหวถ้าไม่ไหวก็ตัวใครตัวมันเข้าใจป่ะ
ห้องกูใช่ปะ
เออจริงเพื่อนอ่ะ โอ้ยโอ้ยเสียปืน เฮ้ยสามร้อย
กิ๊ก
โอ้โหมืดเลยเฮียช็อตนี้กูมืดเลยกูขึ้นมาใครยิงหัวกูบ้างเนี่ย
เออ
เฮ้ยเอ็กซ์แม่งตัวแทงว่ะเอ็กซ์แม่งตัวแ
เอ้ย
ได้เล่นนอกเกิน
สองยิงสี่เอ้ยไอ้โดน
ไอ้ช่วยเอ็กซ์ตัดเล่นแม่งเลยเล่นเอ็กซ์เลยช่วยเอ็กซ์ก่อน
โดดได้แล้ว
ตาย
ยิงได้มัน
หายยาจะหมด
กลับมากลับมากลับมา
กันกูทีกันกูที
เข้ามาเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยห้าตายไอ้ไอ้อะไรน่ะ
ยัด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 ซื้อยาอยู่
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมา
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ไม่จิ้มไปไหนอะ
เอ็กซ์มันตัวเถื่อนจัด
เอ็กเอ็กเอ็ก
เล่นเลยปัดเพื่อนเราเสียสละขนาดนี้แล้วเราต้องเล่นแล้ว
ตายหนึ่งอ่ะ
โอ้เก็บไม่ได้
ไม่ไม่ไม่กูได้มีดเพื่อน
ใครของเพื่อนได้คืนเพื่อนเลยนะ
ได้ได้ได้กูได้มีดกูได้มีด
เล่นอยู่ปะเล่นอยู่ปะ
โอ้โหมืดเลยว่ะไอ้เหี้ยกูทำชมพูมันแรงวะ
ช่วยมาชิ
พี่กูแตก พี่กูแตก
กูได้มีดกูได้มีด
ไปไปไป
ตายอะไรตาย
วะ
ตาย
มีใครแตกอ่ะเมื่อกี้ เมา
กูฟันจัดยิงกูแรงเกินเพื่อน
มีดใคร
เขายิงคนเดียวอ่ะ
มึงมาเอาดิมันพูดเบาอ่ะไม่เบา
ไม่ครับไม่ของผม
แม่งสามร้อยแล้วนะไม่ยิงโคตรแรงอ่ะ
กูไม่มีเหี้ยร้องเหี้ยเลย
ไม่เบิ้ลทีกูคนเดียว เออ
ไหวแล้วกู
ร้อง
พักก่อนดีกว่า
ร้องดิรออะไรอ่ะ
คมหายคมหรือเหี้ย
คมไอ้เหี้ย